นะครับ ในการเจ็ดใจเศษไม้เศษจำไม้จามจุรีที่ได้หมดเลยนะครับหันก่อนเนี่ย นะครับ ตอนนี้ก็จะใจดึงภูมิปัญญาชุมชนมาช่วยนะครับใจปราชญ์ชาวบ้านมาช่วยสอนนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็สามารถ ใจได้นะครับเนี่ยเป็นงานปั้นนะครับเดี๋ยวจะใจเป็นงานปั้นหมดเลยนะครับเนาะ ใจขี้เลื่อยมาทำนะครับ นี่ก็จะเป็น หน้าไม้ นี่ งามขนาด ไม้หน้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นไม้หน้าใหญ่นะครับเนาะ ที่เป็นแต่แปรไป แต่คงใจไม่เศษนะครับเนาะเหลือใจมาพัฒนาเป็น สร้างรายได้นะครับ อันนี้เป็นไม้เศษหมดเลยเนาะ นะ นี่เป็นไม้เดี๋ยวจะทำเป็นโขนผึ้งนะครับเนาะ นะครับ งามขนาดเลย นะครับคงจะต้องออกแบบนะครับเดี๋ยวจะให้อุ้ยอุ้ยออกแบบในการ แปลงโกนผึ้งเพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพ นะครับในแต่ละแบบแล้วก็เขาจะได้สอนเปิ่นให้เปิ่นทำแต่ๆเลยเนาะ ใจเลยกงก็ได้นะครับนี่ถ้ามีง่ายๆ แต่ต้องวัดขนาดหาขนาดมันก่อนให้ได้มาตรฐาน อันนี้ก็จะเป็นทรงของเนาะเดี๋ยวจะบดเซตนะครับเนาะ ต้องเตรียมไม้อันนี้เป็นโกดแรกอาจจะจ้าน้อยนะครับเนาะนี่นะครับ นี่ นะครับ อันนี้จะมาดูนะครับเนาะ ขนาดของมันนี่ ดอนี่พึ่งประมาณแล้วเดี๋ยวทายกันตะกี้หันไปไหนนี่ นี่นะครับเดี๋ยวลองดึงเอาพอแล้วเกี่ยวจดเล็กแล้วเนาะนี่ฝานี่ดอก เขาท่าก็นะครับนี่ ตัดฝานี่ก็เป็นห้าสิบสามเดี๋ยวเขาจะมาแต่งทักข้างนี่เนาะนะครับนี่เขาใจเศษไม่มันเลยแบบบ่ได้เป็นแผ่นเดียวกันนะครับ นี่ตะกี้พึ่งกับมาละเป็นไม้สานี่พึ่งชอบขนาดเลยนะครับ นี่ นี่เขาก็วาดไว้นะ นี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสงนะครับเนาะ โก๋นผึ้งนะครับเข้านักนะครับที่นะ แปดถึงสิบหกขวดแล้วนะครับเนาะเป็นไส้ใหญ่นะครับ นี่ เข้าแน่นอนครับ เดี๋ยวจะจดเล็กเลยนะครับนี่เป็นสูตรนะครับ นี่เป็นวิทยากรชุมชนเดี๋ยวจะเอาไปสอน ที่ หน้าหมอนะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นเข้าเป็นหุ้ยก็ได้ธรรมชาติเดี๋ยวจะเอาเนี่ยมาก่อน มีนี่แก๊สเดี๋ยวมาลองก่อน อันนี้ตั้งไหนเขาก็เตรียมเหมือนเดิมนะครับเนาะล้นหมดเลย ล้นขนมันหมดใจแก๊สซื้อแก๊สเนี่ยนี่ นี่ เนาะ นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยละ
น้ำสีละมุน
น้ำเป็นน้ำฟีโรโมนนะครับนี่ นี่ นะครับนี่ก็จะเอาเข้า ราดเลยนะครับเนาะ นี่เนาะเดี๋ยวราดนี่ นี่กิน นี่ นะครับ เนาะ นี่ผึ้งก็ได้กินถ้าผึ้งได้กินมันก็มาละ นี่ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะบปิดนะครับคือมันเข้าตอนนี้นะครับเนาะ อันนี้หลังเซตสิ้นก็เอาปิดฝา เนาะน้ำไหลซั่วๆเลย นะครับ
น้ำสีละมุนเรียบร้อย
ปิดเลย นี่ปิดละนี่ เยอะสำเร็จละ นะครับ ในการเตรียม เนี่ยเข้าล็อกละเนี่ย อันนี้เป็นลักษณะของมันนะเนี่ยทำที่ทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยละ นี่ เป็นหนึ่งโกนเข้าแปดถึงสิบหกขวดมันนะครับเนาะนี่ นี่เป็นไม้เศษไม้สามด อันนี้ถ้าต้มได้ก็นี่ ฮะ ต้มดีก่อ ฮะ ก้านหุม โอ้โหผึ้งปลาผึ้งอย่างโหนี่ ได้ในปลาเหี่ยวพ่อม นี่ขังขนาดนี้ นี่ฝา ปิดแน่น เหรอ ตรงไหนอันนี้ตรงไหน หืม ใหญ่เดี๋ยวลองหุมพอหรอ โหขนาดนั้นเลยกะ จ้ากะ นี่ใจวิธีการหุม นี่ใจวิธีใหม่ หุม หุมเหมือนก็พึ่ง นะครับอันนี้ใจเต๋า นะครับใจเต๋าใส่นี่แล้วก็เดี๋ยวเอาหางผึ้งกับจุดไฟนะครับเนาะ นี่เตรียมเต๋าอังโล นี่เป็นวิธีการใช้หุม หุมโกนผึ้ง เนาะ
น้ำบ่เข้าได้ดาป่อบุญเลยนี่
เนาะเนาะลาเลยนี่ อันนี้ก็จะส่งไปที่ชลบุรีบนไหนนี่พวกเรา นี่เตรียมอุปกรณ์ให้อย่างดีเลยนี่ เนาะปิดเลยกี่นาทีนี่ นี่เป็นห้องว่าหุมหรือว่าลมควันนะครับเนาะเดี๋ยวใจเวลา นี่อันนี้กินมันก็จะติดในนี้เลยนะครับเราทำ นะครับ นี่เป็นอันแรก ที่ชลบุรีก็จองมาสองโกนก่อน มาดูผลงานก่อนว่า หลังจากเอาไปแล้วมันจะเข้าก็ นี่ นี่ก็ใจหางผึ้งเก่า นี่ นี่ก็เผาไปเลยเนาะหุม เนาะ แล้วก็ปิดฝา นี่ควันก็จะออกจี้นี่อันนี้ นี่เป็นวิธีดั้งเดิม เป็นภูมิปัญญาของเปิ้น เอาดอก อันนี้รอก่อน นี่ อันนี้ไฟดับก่อนนี่ ภาษาเหนือเป็นห้องว่าหุมภาษากลางเขาว่าลมควัน นี่ นะครับลมควันกินมันก็จะติดใน อันนี้กรณีที่ใจเป็นโกนไม้ต้องใจวิธีนี้ผสมผสาน นี่ นี่เป็นโกนไม้สา กินติดฝาฟีโรโมนใส่ตัวนี้หลายอย่างขนาด มันก็จะออกตามนี้เลยนี่ ติดหมด ตามลืบตามนี่ กินมันก็จะติด ผึ้งมันใจเป็นเหมือนกับเป็นฟีโรโมนเนาะเป็นตัวกระตุ้น ในการเข้าอยู่อาศัย นี่ นี่ก็หากินกันเยอะอยู่นะเนี่ยเอาเด้อ เนาะ แปลงโกนฟึ่งที่นี่ก็ อยู่ใกล้บ่ห่างบ่กันตัวได้นี่ มันก็นี่ เนาะ ปล่อยมันไปเลยนะครับควันจะได้ติดเนี่ยกินมันจะได้นี่ วิธีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการใจแต่เขาต้องใจหางผึ้งเก่านะครับเนาะ นะครับหางผึ้งเก่าใจ นะครับ ผึ้งใหม่ๆก็ใจเผาไปเลยนะครับเนาะอันนี้เป็นเทคนิคที่เขาใจอยู่นะครับผึ้งเข้าดี นะครับโดยการใจ หางผึ้งเผาไปเลยนะครับเนาะ ลมควันหรือว่าหุ้มนะครับ ในโก๋นผึ้ง ดังขนาดเลย นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราหุ้มเสร็จนะครับมันจะเป็นจี้เนาะเนี่ยไม่ไหม้เลยนะครับเนาะกินก็จะติดในโก๋นนี่หมดเลยนะครับ นะครับอันนี้ติดไฟดีขนาดเลยนะครับเนาะเนี่ย หุ้มเรียบร้อยแล้วนะครับ